มันหักเป็นบ่นั่นน่ะ เห็นบ่มันห้อยเห็นบ่นี่เนี่ย เอาหม่องมันเป็นเหล็กแม่ตีหม่องไฟเบอร์มุ่นเบิดละค้อนนะ
ครับ
เอาสิตายยังใช้เครื่องมือช่างบ่เป็นอยู่ พ่อพอจะอายุ 100 ปี
ลุงพันธุ์จะสู้แล้วนะคะ ดูๆ แล้ว
เอาต่อแล้วแน่ เกี่ยวใส่มือเนาะ ต่อกันเนาะ ย่านแต่มันถึก ย่านแต่มันถึกเนื้อไม้เนาะ ต่อถึกแต่เปลือกมัน โอ้
เดี๋ยว เอา
ไม่คำ
อีกไม้ ไม้อีกไม้หนึ่ง
มาไม้หนึ่ง น้อยๆ ค้ำเลย ไม้ไผ่ก็ได้นะ ไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่นะ
นี่
ครับ เดี๋ยวมันก็ตั้งพี่ เดี๋ยวมันก็ตั้ง ตอกยึดไปก่อน มันจะล้ม
ตอนนี้เป็นการตอกยึดไว้ก่อนนะครับ กลัวล้มนะครับ
ใหญ่มากกว่าเพิ่งเห็นนี่ละ ตอกปูแบบนี้นะ ตอกคือจังไง ตอกสังกะสีจะตอกแบบนั้น ก็ตอกสังกะสี ตอกแบบ
แน่นอยู่ป่ะครับ โอ้โห ผ่านอยู่ป่ะ
ว้าไม่ผ่าน
ผ่านอยู่ ไม่ผ่าน
ยาวอยู่
ตอนนี้เป็นการยึดไม้แบบนะครับ เพื่อเตรียมเทปูนนะครับ
ฝั่งโน้นก็ช่างพงกับ
ยันตัวใหญ่เลย เอาปลายแหลมมา เล็กไป
หมดแล้ว
ครับ 0927947526 รหัสลับ รหัสลับ รู้เฉพาะยูทูบเบอร์และ FC
ลงคลิปก่อน
วันนี้เปิดตัว
ลงคลิปก่อนปะ
สินค้าตัวใหม่
ลงคลิปเหิงแล้ว ฮอด 4 โมงแล้ว
ที่พิสกิน ที่พิสกิน
โอ้
หรือว่าสนับสนุนฮันนี่ ปลาส้ม
ตาย
กระติบข้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอ้าโจ โจตีมือลุงแล้ว
จะก่อน
ลุงเป็นดาวแล้ว
ไม่เข้าครับไม่เข้าลูกนี้ไม่เข้า ลูกนี้ไม่โยโย่
มันยังเป็นนำน้ำเขาอยู่ แก้เขินในการยกค้อนหาคนน่ะ มือค่อยแตกเลย
ป๋าโจ รับผิดชอบลุงด่วน
เป่าเป่า
ทุบมือลุง
เป่ามือให้ลุงด่วนโจ้เลย
ค่อยๆทำลูก
ตีแบบแค่นี้มันตีมืออยู่เลย
น้องของยูทูบเบอร์กัน ของพวกเราเนาะวันนี้มา รวมตัวกันวันนี้ครับ วันนี้จะมีงานใหญ่ครับ เปิดตัวสินค้า กาแฟครับพี่น้อง TP Coffee เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันสนับสนุนครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกช่องนะ 09279475 2
ลงปล่อยมือ
วันนี้ก็ลุยงานแต่เช้าครับ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะประสาน ปูปริจิตนะองค์จำลองนะพี่น้อง เทปูนเป็นชั้นๆ จะเป็น น่าจะสูงขึ้นเรื่อย
ไอ้ หน้าอยู่หลังอยู่
ให้เสร็จ ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 สูงๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ที่คาดเดาการลักษณะการหน้างานที่เป็น
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่เหมือนเดิมครับผม
เบิ่งทุกช่องครับโดยเฉพาะช่องน้อยๆครับว่าเบิ่งแหอะไรครับ เราอยู่ด้วยใจรักอยู่ด้วยความผูกพัน อยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะ ผูกพันด้วยรักร่วมใจเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าเธอนั้นฉันขอสัญญาเราจะเป็น เหมือนดังบุตร ดวงใจของฉันประมาณนี้ครับ คร่าวๆเนาะ สิ่งสำคัญวันนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องนะ วันนี้ที่ย้ำเรื่องสินค้าบ่อยๆก็ ช่วยๆกันครับพี่น้องคนละกองสองกองครับกับแม่ สื่อคนละกองสองกองครับเบอร์โทรกับ 0927947526 ครับพี่น้องโทรสั่งซื้อกันหลายๆเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ บรรยากาศล่าสุดทุ่งนาลุงพลวันนี้ลุงพลทำอะไรกับพระพี่น้องมาเบิ่งครับการงานของลุงพลวันนี้นะครับ
ณ ลานปู่ยศสุวรรณ นาคาแม่ย่าประภาเขตนาคินนะครับ โอ้โห ดอกบัวสวยมากเลยนะครับ ที่เอามาใช้ไหว้พระนะครับ เต็มกระถางเลยครับ เต็มอ่างเลยนะ เต็มอ่างบัวเลย ตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็รวมใจนะครับ ทำงาน
เลยเข้ามาแล้วก็มีเนี่ยห้ามเหยียบตะปูข่อยงอเด้อ บ่ให้เด้อตะปูข่อยงอเด้อ
ไม่เหยียบไปยัง
มีแล้วลุงพันธุ์ ครับ มีอะไรจีบ่
มาไอ้
ไม่ได้ตอกตะปูตอนนี้
นี่ยันเลยยันตัวใต้เห็นไหมเจ้ายันถึงมันสิอยู่ ใต้ชแนลเฮ็ดงานแบบ
ผมว่างไปอยู่
ระวังลำพาค่ะ
ถอยหลังไปหน้า
เจ้าอย่างวกหน้างวกหลัง
พี่ชัยระวังค้อนในมือโจ้นะ
ระวังค้อนเด้
ทุบมือลุงเลยนะ
โอ้ย
พี่โจ้ทุบมือลุง
ทุบมือลุงรอบหนึ่งเลยนะมือ
เอาลำ108ให้ลุงหน่อยลุงพัน
ครับ
เอา108ลุง108ไหม
ยันพี่
เดี๋ยว
โอ้ทำใหญ่เอ้ย
ยัง
เออยันไตมันพี่
เราล้างมือกัน
มาไอ้พวกมา
จังแห้งเอาเปาะบัดนี้นะ
เอาตีไอ้
โอ้ตะปูก็เนาะเป็นตะงอใส่ตีนเนี่ยเนาะ
โจ
ระวังเด้อเจ้าเด้อเพราะว่ามันเปียกระวังมันลื่นได้ไอ้ใช่ก็เงือกหัวออกดีๆนะ
เอารถบ่แม่นหัวโจ้ดอกรถ
โจ้เอาเลย โจ้
เนี่ย
ค่อยว่าแล้ว
โจ้
ค่อยว่าแล้วว่าแล้ว
คือยันมึงนี่ก็ถามเนี่ย
มันปรับขึ้นได้อยู่ลุง
เสือไหนเสือข้ามเบาไหน
เออ
อันนี้ออกอปอเนี่ยนะ
เอาแม่โจ้เอาแม่
ออกนี่ลุกขึ้นดีๆเย็ดมือเดียวได้เฮ็ดสองข้างได้ วันดูวันดูวันดูเอาขึ้นหน้าเมียไปหลายๆ ขึ้นหน้าเมียหลาย
ไอ้ลุง
ขอบคุณสำหรับด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ